ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนวันสัปดาห์นี้เรามาพบกับคุณครูพี่เราะและคุณครูพี่นาอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรเอ่ยเด็กๆพอจะรู้ไหมคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่อง อาหารดีมีประโยชน์ กินดีอยู่ดีมีสุข เด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
สัปดาห์นี้ค่ะ เด็กๆเรียนเรื่อง อาหารดีมีประโยชน์ กินดี อยู่ดี มีสุข เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ กินดี อยู่ดี มีสุข สิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะ อาหารหลัก5หมู่ และความสำคัญของอาหารหลัก5หมู่ค่ะ การแปรงฟันและการทำความสะอาดร่างกายของเรา การล้างมือที่ถูกวิธี สุขนิสัยในการขับถ่ายค่ะ คำคล้องจองอาหารของเรา เด็กๆจ๋า เด็กๆท่องคำคล้องจองตามครูออยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ อาหารของเรา ต้องเอาใจใส่ กินผักผลไม้ กินไข่กินนม กินเนื้อกินปลา แทนยาขมขม กินข้าวกินขนม อบรมเรื่องกิน กินของดีๆ ที่มีวิตามิน และมีโปรตีน เลือกกินเถิดเอย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ อาหารหลัก5หมู่ เรามาทำความรู้จักกับอาหาร5หมู่ที่จำเป็นต่อร่างกายของเราดีกว่าค่ะ หมู่ที่1 โปรตีน เนื้อ นม ไข่ และถั่ว อาหารพวกนี้นะคะเด็กๆค่ะ ถ้าเด็กๆรับประทานนะคะ จะทำให้เด็กๆนะเจริญเติบโต ช่วยซ่อมแซมร่างกายของเด็กๆ ทำให้เด็กๆร่างกายแข็งแรงค่ะ หมู่ที่2 คาร์โบไฮเดรต ได้แก่แป้ง ขนมปัง มัน เผือกค่ะเด็กๆค่ะ ให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายของเด็กๆค่ะ หมู่ที่ 3 เกลือแร่ เกลือแร่นะคะเด็กๆขาหมายถึงผักชนิดต่างๆ ว้าว ผักน่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะ ผักนะคะช่วยให้เด็กๆขับถ่ายเป็นปกติค่ะ ต้านทานโรคทำให้เด็กๆไม่เจ็บป่วยง่ายด้วย เด็กๆคนไหนชอบทานผักบ้างเอ่ย หมู่ที่ 4 วิตามิน วิตามินนะคะหมายถึงผลไม้ชนิดต่างๆ วิตามินเนี่ยจะต้านทานโรคเหมือนกันค่ะเด็กๆ ถ้าทานเยอะนะจะทำให้ผิวของเราเนี่ยสวย สุขภาพปากและฟันดีค่ะ ฟันไม่หักฟันไม่ผุทำให้เราไม่ปวดฟันด้วยนะคะ หมู่ที่ 5 ไขมัน ไขมันค่ะจะช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย มีหน้าที่ดูดซึมวิตามินต่างๆค่ะเด็กๆ ในแต่ละวันนะเด็กๆต้องทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ เรามาดูกันนะคะ ในแต่ละวันถ้าเด็กๆทานอาหารที่มีประโยชน์ ร่างกายเด็กๆจะเป็นยังไงบ้าง ใช่แล้วค่ะ ร่างกายของเด็กๆนะ จะเติบโตตามวัยค่ะ แข็งแรง ต้านทานโรค ไม่เจ็บป่วยค่ะ เวลาเด็กๆไปเล่นกับเพื่อนๆนะ จะได้เล่นอย่างสนุกสนานเลย เราจะได้มีพลังไปเล่นกับเพื่อนๆเยอะๆค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆค่ะ ถ้าเด็กๆรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์มากเกินไป พิซซ่า น้ำอัดลม โดนัท เฟรนช์ฟราย หรือแม้แต่ช็อกโกแลตค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆนะ ก็ทำให้เด็กๆนะปวดท้องค่ะ เด็กๆเจ็บท้องมากเลย ทำให้ร่างกายอ่อนแอค่ะ แล้วก็ทำให้ฟันผุด้วยนะ การทำความสะอาดร่างกาย เด็กๆคะเวลาเด็กๆตื่นนอนมาตอนเช้า เด็กๆต้องทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องแปรงฟันและอาบน้ำ ล้างหน้าใช่ไหมคะ ทำให้ร่างกายเราสะอาด อย่าลืมตัดเล็บด้วยนะ เด็กๆคนไหนเล็บยาวนะ ถ้าเด็กๆเล็บยาวค่ะ เด็กๆจะชอบเอามือเนี่ยไปหยิบอาหารใช่ไหมคะ เวลาเราหยิบอาหารเสร็จแล้วเราก็จะเอาเข้าปากเรา ทำให้เชื้อโรคที่อยู่ในเล็บของเราเนี่ยค่ะ มันเข้าไปสู่ร่างกายของเราทำให้เด็กๆไม่สบายแล้วก็ปวดท้อง ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ตอนนี้โควิด-19 กำลังระบาดใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆออกจากบ้านเด็กๆต้องทำไมคะ สวมแมสให้เรียบร้อย ดูแลตัวเองค่ะ แล้วกลับมาที่บ้านนะ อย่าลืมล้างมือ อาบน้ำให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูมีคลิปวิดีโอการล้างมือมาฝากเด็กๆค่ะ ไปรับชมเลยค่ะ
ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ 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 ล้างมือบ่อยๆล้างมื บ่อยๆ เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบๆข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆล้าง
สุขนิสัยในการขับถ่าย เด็กๆควรฝึกขับถ่ายทุกวันในตอนเช้าค่ะเด็กๆ รับประทานอาหารที่มีกากใยสูงๆ เช่นผักและผลไม้ และควรดื่มน้ำสะอาดให้เยอะๆในแต่ละวัน พอเด็กๆขับถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก่อนออกจากห้องน้ำ เด็กๆอย่าลืมราดน้ำหรือกดชักโครกให้สะอาดนะคะ และล้างมือให้สะอาดด้วยค่ะ กิจกรรมประจำสัปดาห์ ผู้ปกครองค่ะ ถ่ายภาพระหว่างเด็กๆรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ หรือภาพแปรงฟัน ล้างมือ มาให้เพื่อนๆและคุณครูรับชมนะคะ
ค่ะ สุดท้ายนี้คุณครูมีใบงานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ใบงานที่เกี่ยวกับหน่วยที่เราเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือกินดีอยู่ดีมีสุข เด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูฝากให้นะคะ ทำเสร็จแล้วส่งรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ บ๊ายบาย